ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผมนสมหมายแตกนะครับก็เช้านี้หลังจากออกกามานะ ตอนนี้ก็จะ7 โมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปลุย หา ตกปลากันครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นไอ้ป๊อกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 นะอาจจะมี 2.5 บ้างแล้วแต่ตามสภาพใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ใช้นานเดี๋ยวจะหยิบออกมาใช้ดู โอเคครับมันสายแล้วเดี๋ยวไปลุยกันว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าป่ะครับลุยกัน กัดจังหวะที่ผมไม่ได้มองพอดีนะ แต่ก็ไม่รอดครับ สักครู่สักครู่ครับ เนี่ยครับ ใสก็กำลัง 2-3 ขีด กัดเป็นไอ้ป๊อก 2.0 นะครับเหยื่อบายนะเจมตัวนี้ เต็มเยี่ยง โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับเสียงรบกวนเยอะเหลือเกินไอ้ป๊อก สื่อรถ ครับช่องนี้น่าโดนเหลือเกิน โอ้ย แดดส่องหน้าครับไม่เป็นไร ดูไซส์ครับจะพึ่งเดี๋ยวจะปล่อย <laughs> เต็มคำเลยครับ กัดไปได้ป๊อก 2.0 นะ นี่งัดคันแทบหัก <laughs> เดี๋ยวปล่อยนะครับ บอกแล้วเดี๋ยว ขอบคุณที่มากัดไอ้ป๊อก 2.0 เดี๋ยวลุยต่อครับ โอ้แดดมันส่องครับขออนุญาตเปลี่ยนฝั่ง ฝั่งนี้แหละฝั่งไหนก็ส่อง แต่ฝั่งนี้จะดีกว่าหน่อย นี่ครับ ไซส์นี้ ไซส์กำลังเลย กัดเป็นไอ้ป๊อก 2.0 นะครับเหยื่อบายนะเจมตัวนี้ เต็มเลย คือการเข้ากัดของเจ้าตัวนี้คือตั้งใจกัดมากตบ ไม่ได้ตีหางไม่ได้อะไรเลยครับ ก็เรียบร้อย เสียง ค่อนข้างจะลั่นนะครับตัว 2.0 ก็แต่ก็ยัง น้องๆ 2.5 อยู่ซึ่งเหยื่อตัวเล็กกว่าแต่ก็ ถ้าตัวเท่านี้มันก็ ลั่นอยู่นะครับแต่ส่ายถี่มากเลยยิ่งตัวเล็กยิ่งส่ายถี่ ก็โอเคลองหามาใช้ดูนะครับ การปลาช่อนเหมาะมากเลยตัวเล็กๆ โอเคเดี๋ยวลุยต่อไอ้ป๊อก สื่อโหลด ไปเปลี่ยนฝั่งครับ รถเยอะเหลือเกินครับ นี่ครับไซส์นี้อ้วนมากเลยเจ้าตัวนี้ <laughs> อ้วนสั้นนะครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก 2.0 นะครับเหยื่อบายนะเจม สีน้ำเงิน ก็ เนี่ยปลาช่อนไซส์อย่างนี้ครับเรียบร้อยเหมาะมากเลย <laughs> กับการตกปลาช่อนนะครับ ก็คือการเข้ากัดของเจ้าตัวนี้รอบแรกผิด แล้วก็ซ้ำอีกรอบสองผมก็ยกคันเฉยๆนะครับ ผมก็แค่ ตั้งคันเฉยๆนะครับก็ติด แทบจะไม่ได้วัดเลย ก็เดาๆว่ามันอยู่ตามชายหญ้าข้างตลิ่งนะครับโอเค ลองหามาใช้ดูนะครับสายถี่ๆไอ้ป๊อก 2.0 สื่อโหลด โอ้โห โอ้ยเสียดายเลยครับสายพันปลายไกล เป็นได้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยพื้นที่ก็ ลำบากครับ ฝั่งนี้ครับ ขยับเข้าร่ม นี่ ไซส์ไม่โตนะครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก 2.0 นะครับเหยื่อบายนะเจม นี่ครับ ตีอยู่หลายไม้เหมือนกันนะครับก็ ออกมากัดจนได้นะครับ งานปลาช่อนนี่ตัวเล็กๆนี่เก็บเรียบเลยครับ เหมาะมากเลยป๊อก 2.0 นี่ เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวปล่อยโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะ ขอบคุณที่มากัดเดี๋ยวลุยต่อครับไอ้ป๊อก 2.0 สื่อโหลด ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสายแล้ว 10 โมงกว่าแล้วเริ่มแดดแล้วครับ ผมว่าเรากลับดีกว่า วันนี้ผมใช้เป็นไอ้ป๊อกนะครับ 2.0 เป็นเหยื่อบายนะเจมนะครับ วันนี้ก็ 4-5 ตัว แต่ว่าไซส์มันไม่ค่อยโตครับ เหมาะมากเลยในการเก็บปลาช่อนนะครับ ได้ทุกไซส์จริงๆนะครับ ก็เป็นเหยื่อที่เสียงค่อนข้างเล้านะครับ แล้วก็เหยื่อส่ายถี่ด้วย เป็นเหยื่อที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองหามาใช้ดูครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ สมหมายแตกสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ